นี้24 กรกฎาคม อีก
อุตส่าห์ซื้อเพราะลายยีราฟ
3 วัน
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นกว่าเราอีก เหลืออีก3 วัน
อีก3 วันนะครับ
เนี่ยอุตส่าห์ซื้อเพราะลายยีราฟแต่ดูดิยีราฟหัวกุด มาอยู่ตรงกางเกงแทน
วันนี้ก็จะมีคุณหมอนัดตามรอบวันเสาร์ครับ แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงกว่าแล้วครับ เราต้องรีบไปแล้วครับ หมอนัดบ่ายโมงครับ คุณหมอก็นัดนะฮะตามรอบอีก3 วันแล้วก็จะได้เจอเจ้าตัวน้อยแล้วนะฮะ
ยิ่งดูแบบพุงไม่ใหญ่
วันนี้ตรวจเฉยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจโควิด วันนี้วันเสาร์ตรวจตามปกติ วันอาทิตย์ตรวจโควิด วันจันทร์ตอนเย็น 6:30 คุณหมอนัดให้ไปนอนโรงพยาบาล นะครับเช้าตายแล้ว
จะฮือทำไมไอ้คนโดนผ่าอยู่นี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปแล้วครับน้องเซนครับ ไปหาคุณหมอครับ วันนี้คุณหมอมีโควต้าพิเศษนะครับ ฉีดฟรีนะฮะแอสตร้าเซเนกา
ภูมิยังไม่ทันขึ้นเลย
สำห
ผ่าแล้ว
รับคุณแม่ตั้งครรภ์นะฮะ เดี๋ยวดูกันก่อนนะ พอดีเพิ่งจะรู้วันนี้นะฮะ วันนี้อยู่เฉยก็ได้ฉีดนะครับ โควต้าคนท้องครับ ผมไม่ได้ฉีดนะครับ เขาให้โควต้าแค่คนท้องนะ อันนี้คือต้องไปฉีดที่ชั้น3นี่คือเราต้องเดินแยกจากตรงชิโนฟาร์มมานะฮะ เพื่อที่จะลงไปฉีดที่ชั้น3ชีวิตต้องสู้ครับ
เต็มแขนแล้ว
คุณแม่ได้ฉีดแล้วนะฮะเป็นโควต้าดีๆจากโรงพยาบาลบางปะกอก
เต็มแขน
แต่คุณพ่อไม่ได้ แต่ผู้ติดตามไม่ได้นะฮะ งานนี้ อดนะฮะ จะต้องรอ ต่อไป เห็นหลอดไหมว่าเป็นแอสตรา
โดนแกงปะเนี่ย
จริงๆแล้วโดนฉีดซีโนแวคเปล่า ไม่เห็นหลอดอะ
นี่ไง AZ แอสตร้าเซเนกา ไม่โดนแกง
แต่ก็คือคุณหมอเขาเห็นว่า เราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็เลยให้โควต้าคุณแม่ในการที่จะฉีดฟรีนะฮะ ก็ตามนั้นนะฮะ อดแล้วคุณพ่อก็อดไป ดังแล้วดิ้นไหม เอาผลไปให้คุณหมอกิตินะครับ วิเคราะห์อยู่นะในอีกห้องหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ก็นอนรอกันต่อไปนะครับ วันนี้หลายกิจกรรมนะครับ ก็คือฉีดวัคซีนนะฮะ1แล้วก็ฉีดเสร็จก็รออีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ขึ้นมาข้างบนก็มานั่งรอนี่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงประมาณ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปคุยกับคุณหมอ ข้างในนะครับ ก็ตามนั้นครับหวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีครับ
นี่หน้านะเดี๋ยววัดหัวก่อน มากับสายฝนเนี่ย เธอกลับบ้านอ่ะที่บ้านมีพารา500นะกินไปเลยนะ
ค่ะ
กิน2 วันไปเลยนะ จะได้ไม่ต้อง
ฉีดแอสตราไปแล้วใช่ไหมให้กินดักไปก่อนเลย
นั่น กินไปเลยเถอะ ไข่นะไข่ลุงเมื่อวาน
อ๋อเราจะได้ลูก
นะฮะก็ตรวจครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะผ่าตัดนะฮะวันนี้
แต่ลูกกันลูกกอริลลา
<laughs> เสียงตาสาวแล้วแต่เจ้าแสบก็เอามือบังอย่างเงี้ย มาผากย่นเลยครับ
อยู่ย่นเลย อะไรก็ไม่รู้
ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปลุ้นเอาตอนที่คลอดจริงแล้วแล้วกันอีกไม่ประมาณไม่ถึง3 วันดีแล้วนะนี่ก็เรียบร้อยนะครับส่วนตูนได้โควต้าพิเศษ ของคุณแม่ จากโรงพยาบาลบางปะกอก9นะครับ ได้ฉีดฟรีฟรีฟรีคุณพ่อก็ยังต้องเฝ้ารอต่อไปนะ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคมนะครับผม วันนี้ก็ต้องมา swab จมูกนะครับ ตรวจโควิดกันที่โรงพยาบาล วันนี้นัดกันตั้งแต่เช้าเลยครับ 8 โมง เมื่อวานจริงๆตูนไปฉีดแอสตร้าเซเนกามาแล้วครับ วันนี้ก็จะมีอาการมึนๆงงๆนิดนึงครับ มีอาการเป็นไงบ้าง
เป็นไข้ มันเหมือนจะเป็นไข้อะแต่ร้อนๆนิดนึง
มึนหัว
ปวดหัว กับปวดแขน
นี้เรามาตรวจโควิดกันนะฮะ โควิดก่อนที่จะคลอดนะครับ อันนี้ตูนเพิ่งจะครั้งแรกนะที่โดน swab แต่ผมโดนมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ตอนนั้นมีคนที่ออฟฟิศเขาเสี่ยง ก็เลยโดนกันทั้งออฟฟิศเลยครับ อันนี้ก็อีกรอบหนึ่งไม่เป็นไร สู้ๆฮะ ตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่นะครับ มาเอาตัวเราไปตรวจ swab นะครับ ที่ตรง drive thru ด้านหลัง เขาจะมารวบตัวเราด้วยชุด PPE ไม่ใช่ อันนี้นะครับเราก็ไปติดต่อทำเรื่อง กับทาง ตึกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราต้องไป drive thru ก็อาจจะเสียวเยี่ยวเล็ดนิดนึง
จะฉี่มาแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงครับ
รอบสองแล้ว
ก็ตามที่เขาแจ้งเรานะครับ ก็ต้องเสียตังค์ประมาณ 3,500 ข้างหน้าก็จะมีรถติดกันอยู่อย่างนี้นะครับ รอคิวกันไปครับ ครับ
ตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นยังไม่เคยเลยไม่เคยโดนครั้งแรกอะค่ะ
สวัสดีค่ะตรวจกี่ท่านคะ
สวัสดีค่ะสองค่ะ
สองท่าน ชื่อคุณทิฟินี
กับ
กับคุณ Poowanut ค่ะ
Poowanut
คุณ Poowanut นะคะตรวจสอบชื่อนามสกุลถูกทุกตัวไหมคะ
ครับ ครับผม
วันเดือนปีเกิดค่ะ ขออนุญาตนะคะ เรียบร้อยค่ะ กลับได้เลยนะคะ
เอกสารไม่ต้องใช่ไหมคะ
<laughs> โอเค ลึกกว่าของที่แปดริ้ว
เจ็บอ่ะ
แฟบเลยนะ
ปื๊ดเลยอ่ะแบบ
อันนี้จริงๆเคยสวอปมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนั้นน่ะรู้สึกว่าจะขยี้น้อยกว่านี้ เสียวแวบ
เดี๋ยวแวบเลยอ่ะ นี่มุ่งไหลแหละ
โอเคก็จบแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวจะต้อง รอเขาส่งผล มาทางอีเมลหรือว่าท่านก็จะติดต่อไปทางห้องสูตินารีอยู่แล้ว
เดี๋ยวสูติเขาคงโทรบอกนะ
งั้นตอนนี้ก็กลับบ้านเอากระต่ายไปฝากครับเตรียมตัว นี่ก็ทุกอย่างรวดเร็วมากนะครับอันนี้ 8:40 เองเรามาถึงอ่ะ 8 โมง เนี่ย40 นาทีเนี่ย
อีกนิด
นึกว่า เนื้อสมองติดไปด้วย ประมาณนี้ก่อนวันนี้แค่นี้แหละวันนี้ก็มาตรวจโควิด
เข้าใจเลยว่าทำไมต้องไปเข้าห้อง
หลักๆเลย แนะนำนะครับเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเยี่ยวเล็ด
แบบ
อยู่กับลุงว่านะลูก
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย